เอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Scope Night AK นะครับผมก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นปืนใหม่บ้างนะครับผมก็ปืนนี้ก็ลั่นไวด้วยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียคือมันดีดนะดีดโคตรๆเลยต้องแต่งแพงหน่อยจะเล่นได้นะครับผมก็วิ่งมาเรื่อยๆจนถึง airdrop ที่ตกอยู่ทางออกแต่คนก็ไม่เจอคนเลยนะครับก็มาลุ้นกันว่าซีซั่น8หิมะเนี่ยจะมีของแดงใหม่หรือเปล่านะ อะไรเนี่ยอุ้ยปืนใหม่ RPG โอ้โหอย่างนี้ผมย้อนสอนกลับไปเข้าไฮแล้วทุกคน อย่างนี้ต้องเอาไปยัดในไฮแล้วทุกคนเพื่อความโกงนะเพราะว่าปืนนี้น่าจะยิงตรงดิ่งเลยทุกคนโอ้โหเกลือแบบไม่ค่อยย้อยเท่าไหร่นะถ้าเราไปยิงในพื้นที่แคบๆตอนนี้ผมก็เข้ามาในไฮแล้วก็เห็นคลื่นอยู่2คนนะทุกคนเฮ้ย เข้ามาละ ถึงรอเลยปึ๊บ ไม่ตาย เขามีเพื่อนนะทุกคนเดี๋ยวปาสตัน ติดไว้ก่อนเอ้า แล้วหนีนี่เขาปาไฟดักไว้ด้วย จะเหลือแล้วครับ ปึ๊บโอ้โหไปแล้ว2ตัวนะทุกคน เมื่อกี้น่าจะหมวก4มั้งเมื่อกี้ แต่เกาะอะไรไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าใส่เกาะหลีกหรือเปล่า เอาไปอีกลูก เมื่อกี้เขายังป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อยู่นะเขาอาจจะดักเราก็ได้ เดี๋ยวปาระเบิดยัดๆไปก่อนนะทุกคน อาจจะวิ่งเข้าเล่นเลยก็ได้นะเพราะเมื่อกี้ผมยิงเจ็บอุ้ย ฮันแน่ มีเลเซอร์ซะด้วย มาระเบิดสู่ใส่เลย ลองพายุเข้าครับทุกคน ทำไมเขาสโมกเนี่ย ไหนหรอ เฮ้ยไม่บอกนะว่าเอ้า ตึกเอตึกเอตึกเอระวังระวังระวัง ชิบหายแล้วคน เล่นยากแล้วทีนี้ แล้วมุมนี้ตึกเอโคตรได้เปรียบเลยทุกคน เดี๋ยวผมลองใส่สองไปก่อนนะเผื่อสวนตายได้สักตัว นี่มาจากตรงไหนนี่ เอ้าทำไมไม่เจออะ เอ้า เอ้า ชิบหายแล้วทุกคน แต่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าไหนหรือเปล่านะ ไม่เจอดิอุ๊ยระเบิด ผมถอดให้ไวครับทุกคน เก็บให้ไวเลยฮะ เล่นยากแล้วที่นี้ ผมว่าต้องรอให้เขามาแบบ มุมเปิดสำหรับเรานะเพราะว่าผมจะใช้ปืนใหม่นะทุกคน RPG ผมว่าน่าจะเม็ดเดียวตาย <laughs> น่าจะไม่เหลือซากนะครับระเบิดขนาดนี้ ตอนนี้ก็ขโมยระเบิดแฟนมาเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมจะปาดูว่าเขา จะตายสักคนไหมนะเขาป้วนเปี้ยนอยู่นี่มาหลายรอบแล้ว รู้สึกหงุดหงิดละเขาไม่เข้ามาสักทีนะ ระเบิดไล่ไปก่อนนะทุกคน เขาจะมาหรือเปล่าอาจจะใส่ไหนอยู่ก็ได้นะ แต่แบบฟุกปลาตายแล้วในคาหัวนี้โห อีนี่มันแบบ อันตรายของเราจริงๆว่ะ ไหนขอส่องอีกทีสิ เอนี่มันไม่จบไม่สิ้นจริงๆ เฮ้ย เจอ แป๊บๆใช่แน่ๆหน้าต่างบานนี้แตกเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ปืนยังดีนะทุกคน ขนาดใส่ท้ายดำมานะ เฮ้ย โอ้โห เคาะเอาดีกว่าวะเอา พอจะได้เคาะ อุ้ย ระเบิด ชิบหายแล้ว วิ่ง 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 เฮ้ย เกือบตาย โอ้โห เขาระเบิดมาพอดีผมกำลังจะส่องเคาะเลย ปืนก็ดีดจังเลยเนี่ย รีตัวก่อนนะทุกคน มา เฮ้ย เจอว่ะ เขาย่องเบามาหา ลงไป โห ยิงสวนกลางอากาศด้วย ปาด ปืนพับ เฮ้ย รอ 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 เขาจะดันละ เขาจะดันละ รอดีกว่า รอดีกว่า มาไอ้หนุ่ม ไหน มาหรือเปล่า เอ๊บ โห RPK มา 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 มารอ รอ รอ รอเลย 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 มา เขากำลังมาทุกคน ปืน RPG พร้อมยัด เอ๊บ นั่งรอเลย ตั้งป้อมครับทุกคน ป้อมปืนใหญ่ของเรา เฮ้ มาสักทีสิ หนุ่ม ขอแบบดันแบบดุๆนะ <laughs> ดันแบบดุๆนะ มาปุ๊บจะได้กระเด็นเลยอ่ะ เฮ้ย เขาจะโดดหรือเปล่าเนี่ย โดดนี่ชิบหายนะทุกคน เหลี่ยมเราที่คิดไว้ เฮ้ย ยัง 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 ยังไม่โดด ครับ อะไรเมื่อกี้ขาวๆ มันคืออะไร เอฟเฟกต์หิมะเหรอ เดี๋ยวเขาไปฉายวะ มาเรียงเนี่ย เหนื่อยแล้วเนี่ย เรียบร้อย เอื้อเลยเมื่อกี้ ยัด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  <laughs> อุ้ย หาจริง เฮ้ย สวย โอ้โห ปืน RPG มันโกงไปไหน ผมว่าตัวนั้นก็น่าจะเจ็บปางตายได้เลยนั่นน่ะ ผมชุบแป้แล้วก็เจ็บลีเลย <laughs> โอ้โห อุ้ย ไหนปะเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นไหนก็ได้นะ แต่เขาถอดนะ โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้กระเป๋าหายไปตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คดูชั้น3นะทุกคน เขาอาจจะทิ้งไว้วันนั้นนะ มา เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กระเป๋าใบเบอเริ่มเทิมเลย โอ้โห โหทิ้งปืนไว้ด้วย แล้วเขาบวกตีก่อนมานะ ก็น่าใช่แหละ ก็เขามีปืน2กระบอกนะในตัว เดี๋ยวเช็คดูกระเป๋าก่อนนะทุกคน ไม่มีหนูดักกระเป๋าใช่ไหม กระเป๋านี้ก็ให้แฟนไปนะครับ ส่องดูตึก A กันนะทุกคนเพราะเผื่อเขายังอยู่นะเฮ้ยระเบิด เขาจะออกข้างหลังเหรอ เขาออกที่เดียวกันกับเราได้เหรอเฮ้ยเอ้า เอ้า ชิบหายละ เธอกูตายได้ไง ออกบนเขา เชี่ยสวยแล้วทีนี้ แล้วเวลาก็แดงแล้วด้วย เวลาจะหมดแล้วทุกคนเอาไงดี ผมค่อยๆส่องดูนะ ถ้าเขาเป็นไนท์นี่เราอาจจะโดนก็ได้นะ ต้องค่อยๆส่องไปทุกคนเพื่อความได้เปรียบของเราถ้าเราค่อยๆโผล่เราจะ เห็นแล้วก็ได้เปรียบกว่าเดินไปเฮ้ยเจอ โอ้โหยิงไม่โดนเลย ปืนดีดจังวะระยะนี้ พลาดละทุกคน เราพลาดโอกาสไปแล้ว ขอดูก่อนนะว่าเขามีเพื่อนอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวครบตีหรือเปล่าเนี่ยซวยละ แล้วทำไมเขาไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยเวลาจะหมดแล้วแล้วเขาออกที่กับเราเหรอ เมื่อกี้มีระเบิดอยู่ข้างล่างใช่ปะ ผมนึกว่าเขาบวกกันนะ นึกว่าชิงทางออกกัน เดี๋ยวเขาปาล่อวะ ไม่สไนบนเขาเดี๋ยวผมถอดไนท์ แต่เดี๋ยวส่องดูก่อนแล้วกันนะ รอบสุดท้ายละ ผมไม่เจอว่ะ เขาไม่โผล่แล้วคนเมื่อกี้ผมยิงโดนไปนะผมเก็บของแฟนรอเลยแล้วกัน ของเราก็เยอะอยู่ละ เก็บของแฟนอีกเยอะๆเลย เฮ้ยมันคาใจว่ะ ขออีกสักรอบดิ มา ให้มันเสร็จๆไป ตายก็ตายวะ ตัดไปเลย หุ้ย ตาย หรือเปล่า ตายปะวะ ชิบหายแล้ว นี่ตาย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 โอเค แล้วก็เขาอาจจะมีเพื่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของ ไปเดี๋ยวผมลองไปเช็คดูศพนะเขา มีของหรือเพื่อนเขาดึงไปแล้ว ไหนดูซิปืนอะไรเอ่ย SJ หรือ AX นะ อุ้ยไหน เชี่ย ไหน AX อุ้ย ได้ไงเขากล้าใส่มาได้ไงเนี่ยแล้วมาคนเดียวหรือทีมตายหมดวะเนี่ย ไปไวเลยครับเวลาก็จะหมดนะทุกคนตอนนี้ก็ผมว่าจะดึงแค่ปืนแล้วก็ไปเลยนะ ครับปาลาจูไม่อยู่แล้วจ้า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ scope Night ทุกคนโอ้โหเล่น scope Night จนมาเจอ Knight ผมก็อยากลองเล่นซีรีส์ Knight นะทุกคนก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เล่นดูนะทุกคนแต่ตกไหมอีกเรื่องนึงนะโอ้โห 1,900,000